อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่านะครับ แนวคิดการเงินนะครับ ฉบับลีกาซิงนะครับ มหาเศรษฐีระดับโลกนะครับ ด้วยแนวคิดที่เรียกว่าเงินห้ากองเปลี่ยนชีวิตได้จริงนะครับ เงินห้ากองเปลี่ยนชีวิตได้จริงนะอ่า เราเคยได้ยินชื่อไหมลีกาซิงนะครับ เป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นๆนะครับของเอเชียนะครับ เป็นผู้ที่สร้างความมั่งคั่งจากศูนย์นะจนกลายเป็นบุคคลที่ ร่ำรวยที่สุดในโลกนะ ผมจะมาอ่านเรื่องของการร่ำรวยที่สุดในโลก ร่ำรวยอะไรต่างให้เพื่อนๆฟังอยู่เป็นระยะแหละนะ เพื่อที่ว่า มันเผื่อมันจะซึมเข้าไปนะครับ <laughs> เผื่อเราเผื่อเราจะเป็นแบบลีกาซิงนะครับ แต่ว่าเราเอาเอาความร่ำรวยค่ะนะ แต่ว่าชีวิตด้านอื่น ดีดีไม่ดีเราก็ดูไปนะครับอ่ะความสำเร็จของเขานะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะโชคนะครับ หรือว่าเส้นสายนะ แต่เกิดจากสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับ ลองทายสิอ่ามันคือวินัยทางการเงินนะครับ มันคือวินัยทางการเงินนะ แล้วก็แนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนะครับ ส่วนใหญ่แนวคิดซับซ้อนเนี่ย มันทำให้เราปวดหัวนะ ง่ายๆนี่แหละ นะ มันเคยมีเรื่องเล่านะ คนขับรถ ของลีกาซิงก็รวยได้นะ เพราะอยู่ในรถไง ได้ฟังความลับเจ้านายเยอะนะ เอาเงินไปลงทุนนะครับ ซื้อหุ้นตามลีกาซิงนะอ่ะ นะครับ <coughs> หนึ่งในหลักคิดที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางก็คือการแบ่งเงินออกเป็นห้ากองอ่าเงินห้ากองของลีกาซิงนะครับ เป็นใจความสำคัญเลยล่ะนะครับ เพื่อชีวิต ใช้ได้อย่างสมดุลหลายๆด้านทุกด้านนะครับ สร้างความมั่งคั่งและต่อยอดความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทำไมต้องแบ่งเป็นเงินห้ากอง เดี๋ยวเราดูเหตุผลก่อนนะ ทำไมต้องเป็นเงินห้ากองนะครับ ก็คือเหตุผลก็คือคนจำนวนมากเนี่ย ใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนใช่ไหมเราเป็นแบบนี้อยู่ไหมลองมาทบทวนตัวเองดูนะครับ <coughs> เพราะว่าไม่ได้รู้จักการจัดการรายได้ของตัวเองนะครับ หลายคนใช้เงินตามอารมณ์นะครับ ก็คือซื้อก่อนคิดทีหลังนะ ก็คือเงินอ่าเป็นทาสของเงิน ถ้าเราใช้เงินตามอารมณ์นะ หรือว่ารอให้เหลือแล้วค่อยออมนะ ผลลัพธ์ก็คือไม่เหลืออะไร แม้เราจะยิ่งมีรายได้สูงนะ เรายิ่งใช้จ่ายเยอะเรื่องนี้จริงไหมอ่าเพื่อนๆลองไปคิดดูนะ แบ่งเงินออกเป็นสัดส่วนนะ จะช่วยให้ อ่าเราเนี่ยรู้จักว่าใช้เงินไปกับอะไรนะ เร็วๆล่าสุดเร็วๆนี้ก็มีเคสของวิจารณ์พลฤทธิ์ใช่ไหมนักมวยโอลิมปิกที่เขาเริ่มแบ่งเงินเป็นสามกองนะ แต่ของลีกาซิงนี่ก็เป็นห้ากองนะ ทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้จนปัจจุบันนะ ในเคสของวิจารณ์พลฤทธิ์นะครับ อันนี้เป็นลีกาซิงนะครับ เราจะมองเห็นเป้าหมายระยะสั้นระยะยาว แล้วก็ใช้จ่ายได้โดยไม่รู้สึกผิด เพราะว่าเรามีแบ่งเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> มาดูนะ เงินห้ากองมีอะไรบ้าง เริ่มต้นแล้วนะครับ เริ่มต้นแล้วตั้งใจฟังนะครับ กองที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับ นี่คือส่วนที่ใช้ในชีวิตประจำวันเช่น ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์นะครับ เสื้อผ้าและเครื่องใช้ที่จำเป็นนะ อ่า คำแนะนำของลีกาซิงก็คือ ห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเด็ดขาด ย้ำอีกทีนะ ห้ามเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเด็ดขาดนะครับ หากต้องลดค่าใช้จ่ายเนี่ย ให้เริ่มจากสิ่งฟุ่มเฟือยนะ เช่นพวกกาแฟราคาแพง ซื้อให้มันถูกลงได้ไหม อ่า อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนนะกิน อ่า ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันในปั๊ม ซึ่งค่อนข้างแพง ผมก็ไปกดตามตู้เอา ตู้เต่าบินนะ ซึ่งถูกลงเยอะนะครับ อาหารนอกบ้านหรือกาแฟ อ่า หรือแฟชั่นอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปตามก็ได้นะ อย่างสตีฟ จ็อบส์แกก็ใส่เสื้อซ้ำๆนะ ตัวอย่างเช่นถ้า เอ่อ เรามีรายได้สัก สามหมื่น บาทต่อเดือนนะ กองนี้ควรอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ คุณต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตในกรอบนี้ให้ได้นะ โดยไม่พึ่งหนี้บัตรเครดิตเด็ดขาดนะครับ อ่ะ กองที่สองนะ มาเข้ากองที่สองนะนะ กองที่สองเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทุนด้านการเงิน ลงทุนด้านการเงินนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเงินต่อเงิน หรือว่าให้เงินทำงานนะครับ ที่จะทำให้คุณมั่งคั่งในระยะยาวนะครับ ผ่านการลงทุนในหุ้นนะ ตอนนี้หุ้นไทยถูกมากๆ ถูกถูกนะ กองทุนรวม รวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะ ผมเคยลงทุนอสังหาแล้วไม่สำเร็จนะ ผมก็เลยลงทุนในหุ้นกองทุนนะครับ แล้วก็สลากนะ การเก็บเงินสำรองฉุกเฉินสร้างเพื่อให้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินสร้าง passive income ซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพก็ได้นะ คือผมเนี่ยค่าเทอมลูกสาวนะครับ ผมให้หุ้นเขาจ่ายให้นะ <laughs> ก็คือเงินปันผลนะครับ แล้วผมก็ถือแช่ไปเลย ผมจ่ายเงินให้ อ่า ไอ้หุ้นที่จ่ายเงินปันผล เอามาจ่ายค่าเทอมให้ลูกสาวผมเนี่ย จ่ายมาแล้วสามปีนะ <laughs> เพราะว่าลูกสาวผมเนี่ย อ่า ค่าเทอมประมาณปีละสามแสนกว่าบาท เกือบสี่แสนนะ ผมให้หุ้นจ่ายให้ ผมไม่ต้องจ่ายเงินสักกระแดงนะครับ พูดง่ายๆว่าหุ้นเลี้ยงลูกสาวผมจนโตแล้วกันนะครับ คำแนะนำนะ ศึกษาก่อนลงทุน บางทีคุณซื้อแล้วคุณติดดอยไง ใช่ไหมนะครับ ผมก็เป็น ผมก็เป็นนะครับ เริ่มจากกองทุนดัชนีก่อนก็ได้ ถ้าคุณกลัวนะ หรือหุ้นที่มั่นคง ใช้หลักลงทุนแบบเข้าใจไม่ใช่ตาแห่ตามคนอื่นไม่เอานะ ไม่เอา ตัวอย่างเช่น เรามีรายได้ สามหมื่น กันไว้ เจ็ดพันห้าร้อย ต่อเดือน สำหรับลงทุนนะครับ อ่านแบ่งออกเป็น สามพัน ลอง ลองกองทุนนะครับ ลงกองทุน สองพัน เข้าบัญชีออมทรัพย์ อ่า เหมือนอย่างที่ผมทำนะ ผมก็ซื้อสลากออมทรัพย์ทุกเดือนนะครับ เพื่อเก็บสำรองฉุกเฉิน แล้วก็อีก สองพันห้าร้อย สะสมหุ้นระยะยาว อ่า บาง ผ่านไปแล้ว สองกองนะครับ กองที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สร้าง connection อ่า สำหรับใครที่คิดจะต่อยอดนะ คนรวยไม่รวยเพราะเก่งคนเดียว นกไม่มีขนก็ไม่ได้ คนไม่มีเพื่อนก็ไม่ได้นะ แต่พอรู้จักคนเก่ง หลักคิดนี้คือหัวใจของกองนี้เลยนะครับ คุณควรใช้เงินส่วนนี้เพื่อเชิญเพื่อนมาร่วมงานหรือ อ่าผู้ใหญ่ไปทานข้าวค่ะรวมงานสัมมนางานเลี้ยงในเครือข่ายอาชีพต่างๆนะครับมอบของขวัญให้ผู้ใหญ่ในโอกาสสำคัญทำบุญหรือช่วยเหลือสังคมนะครับ คำแนะนำก็คืออย่าเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเสียตังค์นะนี่คือการลงทุน ในทุนทางสังคมนะครับสร้างความสัมพันธ์อย่างจริงใจไม่หวังผลทันทีนะ นะครับตัวอย่าง หกพัน บาทในกองนี้คุณอาจใช้ สองพัน เพื่อไปจัดมื้ออาหารกับเพื่อนร่วมงานที่มีศักยภาพ หนึ่งพัน บาทซื้อของขวัญให้หัวหน้าในโอกาสพิเศษนะโอ้โหรับรองหัวหน้ารักคุณแน่นะครับ ที่เหลือใช้เข้ารวมกลุ่มเครือข่ายหรือเวิร์กช็อปนะเออมันดูอาจจะแบบ แต่จริงๆเงินมันทำอะไรได้เยอะเนาะพอพอแบ่งออกมาแล้วแบบนี้เนาะ ดูเหมือนเงินมันไม่เยอะนะแต่ว่าจริงๆโอ้โหพอแบ่งมาแล้วมันทำอะไรได้หลายอย่างนะเขาเรียกว่า มีหัวสมองวางแผนนะ กองที่สี่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพัฒนาความรู้อ่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเหมือนกับเราลงทุนในตัวเองนะครับ อ่าเงินส่วนนี้เปรียบเสมือนการอัปเกรดตัวเองนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยเพิ่มคุณค่าในตลาดแรงงานในธุรกิจต่างๆเพราะคุณต้องเติบโตไปเรื่อยๆนะคนเราไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองนะต้องทำงานหาเงินนะครับซื้อหนังสือซะลงเรียนคอร์สออนไลน์หรือเวิร์กช็อปเข้าคอร์สภาษาใหม่หรือทักษะเทคโนโลยีจ้างโค้ชหรือที่ปรึกษาเฉพาะด้าน นะ หรือมาดู YouTube ผมก็ได้ฟรี <laughs> ฟรี นะครับแต่ถ้าอยากสนับสนุนกัน อ่าเลี้ยงกาแฟกันเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองถูกมากๆนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ได้นะสำหรับแก้วใหญ่นะก็จะผมจะให้หนังสืออีบุ๊กฟรีหนึ่งเล่มนะ คำแนะนำของลีกาซิงนะครับก็คือเลือกความรู้ที่เชื่อมโยงกับอาชีพหรือเป้าหมายของคุณนะครับเช่นเป้าหมายของคุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินคุณก็ต้อง ติดตามเพจการเงินแบบนี้แหละนะ สมัยนี้ง่ายด้วยเนาะก็คือฟรีก็มีนะครับแต่ว่าถ้าสมัครสมาชิกก็จะดี <laughs> นะครับ อ่าอย่ากลัวที่จะใช้เงินกับความรู้นะครับเพราะมันจะกลับคืนมาเป็นสิบเท่านะอันนี้จากประสบการณ์ของลีกาซิงแกนะ เงิน สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน สี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยอาจใช้ สองพัน บาทลงคอร์สออนไลน์นะอ่าผมมีคอร์สออนไลน์นะครับ สองพัน พอดีเลยฟาร์มหุ้นปันผลนะสนใจก็ ติดต่อมาได้นะ inbox สอบถามมาได้ ลงคอร์สออนไลน์ หนึ่งพัน บาทซื้อหนังสือใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะแล้วเวิร์กช็อปเสาร์อาทิตย์นะอันนี้เป็นรายละเอียด อ่ะกองที่ห้ากองสุดท้ายละ กองสุดท้ายไปทำอะไรนะครับท่องเที่ยวครับ เที่ยวซะ ใช้ชีวิตซะเติมพลังกองนี้คือรางวัลชีวิตที่คุณให้ตัวเองใช้ไปกับการท่องเที่ยวพักผ่อน ประสบการณ์ดูคอนเสิร์ตเล่นกีฬาดูแลสุขภาพจิต นวดสปาอะไรต่างๆตามใจคุณเลยนะครับ คำแนะนำว่าอย่ามองว่าเป็นการฟุ่มเฟือยเป็นการพักผ่อน เป็นการคลาย reset พลังงานเพื่อให้ชีวิตสมดุลนะสรุปเงินห้ากองนะสรุปเงินห้ากองนะครับ อ่ะกองแรกก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันพยายามควบคุมไว้นะ อ่ะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กองที่สอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนด้านการเงินก็คือลงทุนหุ้นนี่แหละนะครับ หรืออสังหาหรืออะไรก็ตามแต่กองทุนรวมตามแต่ กองที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง connection อ่า สร้าง connection และสังคมนะทำให้เป็นกิจวัตร นะครับ กองที่สี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการพัฒนาความรู้นะครับ ก็คือลงคอร์สออนไลน์ลงอะไรต่างๆนะ มาลงกับผมก็ได้นะ กองที่ห้าก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ท่องเที่ยวเติมพลังนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ สู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ผมทำมาแล้วนะ ผมทำมาแล้ว ผมมนุษย์เงินเดือนธรรมดาลาออกด้วยเงินเดือนสุดท้ายแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาท เพื่อนๆคิดดูนะ ตอนอายุ สี่สิบห้า เกษียณออกมานะ แต่ผมยังมีไฟที่อยากจะทำอะไรต่อนะ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ติดตามกันไว้นะ อย่าให้พลาดคลิปต่างๆนะครับ แล้วก็ จะเลี้ยงกาแฟกันก็ได้นะ เดือนละ ห้าสิบ บาท แก้วเล็ก เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แก้วใหญ่ผมให้อีบุ๊กหนึ่งเล่มนะ แต่ว่าจะซื้ออีบุ๊กกับผมก็ได้ inbox สอบถามได้ หรือจะลงคอร์สเรียนก็ได้นะครับ inbox สอบถามได้เช่นกันนะครับ คลิปนี้เท่านี้ขอให้เพื่อนๆมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็ลองปรับกลยุทธ์ของทาง คุณลีกาซิงท่านนี้นะ ลองไปใช้ดูนะ เผื่อว่า ในอนาคตอีก สาม ปี ห้า ปี หรือ สิบ ปีข้างหน้า ท่านจะมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น นะครับ ขออวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ